จ้านี่ได้หลายบ่เพียเพียเพีย
ขายบ่เนี่ย
บ่ขายจักเทีย คนใน
ยังอ่ะ
มาตั้ง
โอ้ย
กัดบ่กัดบ่
โอ้มันมัน นี่มันนี่แอดได้บ่ครับ
เออพวกนี้ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยแม่เอก็ได้หลายแถรอบเนี่ย
เออได้หลายแล้วต้น
สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่เดครับทีมงานแม่เอ พร้อมครับเพราะว่า เจ้าของหน้าเพิ่นมีอันงัวเดี๋ยวงัว สิตกขาหัก
เป็นสีดา
เดี๋ยวว่าสิได้ก็ใช้เวลาโดนอยู่
ตัวใหญ่ ตัวเธอน่ะเนาะปีกยัง
เดียวมันน่ะ
ตัวเธอคือกัน
ตัวเถิก ตัวเถิกนี่ตัวใหญ่แต่ไม่มัน